อี พี สามจ้า อี พี สามที่เมือง Varberg นี่เราก็เข้าไปในโบสถ์โบสถ์ที่ย้ายในใจกลางเมืองเนาะโบสถ์แห่งนี้สวยมากจ้าข้างนอกก็สูงสูงประตูก็ใหญ่ใหญ่เด้อจ้าพอเข้าไปแล้วก็วันวันวันนั้นเขาเปิดเขาเปิดเสาร์อาทิตย์เนาะแล้วเราก็จะไปจุดเทียนแบบนี้ละจ้าสามอ่าคุณชายจุดก่อนและสาวผู้ไทยก็จุดต่อจากคุณชายแล้วก็เอามาตั้งเขาก็จะมีเทียนจุดแบบนี้จ้ะส่วนเยอะอยู่ในโบสถ์เนาะแต่โบสถ์นะเข้าไปอ่ะไม่มีคนเลยวันนั้นน่ะเราไปเป็น สองคนแรกเลยจ้ะวันตอนที่เข้าไปถ่ายคลิปนะจ๊ะเราสามารถที่จะถ่ายคลิปถ่ายวิดีโอได้เนาะอันนี้ก็มีส่วนของสามารถซื้อได้สามารถจะช่วย ซื้อได้นี่ก็สามารถที่จะช่วยจ่ายเงินได้จ้ะเทียนบำรุงรักษาโบสถ์แห่งนี้เนาะมันงามอีหลีเด้อจ้ะแล้วก็จะมีโต๊ะนั่ง ทุกที่จ้ะที่เป็นโบสถ์ก็จะมีให้เราเซ็นชื่อรายชื่อ เซ็นชื่อว่าเราเป็นใครเรามาเออแบบนี้เขียนลงไปจ้ะแบบนี้เนาะสาวผู้ไทยก็เขียนจ้ะคุณชายเขียนก่อนสาวผู้ไทยก็เขียน เขียนเป็นชื่อแล้วก็นามสกุลเป็นภาษาอังกฤษเนาะจ้ะ ภาษาอังกฤษเสร็จแล้วสาวผู้ไทยก็เขียน นี่จ้ะอันนี้เขียนชื่อและนามสกุลเนาะแล้วนี้สาวผู้ไทยก็เขียนเป็นภาษาไทย <laughs> สาวผู้ไทยก็เขียนเป็นภาษาไทยเนาะเขียนเป็นภาษา ภาษาไทย ว่า ขอให้ ขอให้ลูกโชคดีตลอดไปตลอดตลอดปีตลอดไป อืมขอให้ โชคดีนี่จ้า เพราะว่า เราไปครั้งแรกเราไม่ได้เข้าไปข้างในเนาะพอเราไปครั้งที่สองนี่เราไปเยือน เราก็เลย สามารถเข้าไปข้างในได้เพราะว่าเขาไม่ได้เปิดทุกวันเนาะ เขาไม่ได้เปิดตลอดเนาะบุเชิดแห่งนี้นะ งามงามจ้ะเข้าไปข้างในแล้วสาวผู้ไทยก็เขียนเป็นรูปหัวใจยิ้มแป้นใส่ลงไปด้วยนี่จ้ะ เราก็เดินชมไปเรื่อยๆเรื่อยๆเนาะแล้วก็มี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 คนดูแลแล้วก็มีคนเล่นเปียโนให้ฟังด้วยนะจ๊ะข้างในน่ะวันนั้นน่ะ แล้วก็มีหนังสือพักหนังสือจ้ะมีหนังสือให้อ่าน หนังสือต่างๆแล้วก็มีที่นั่ง สวยจ้าโบสถ์สถานที่โบสถ์ต่างๆนะเมืองสวีเดนเนี่ยเมืองใหญ่ๆมันเขาก็จะตกแต่ง แปลกหูแปลกตาแต่ละที่จะไม่เหมือนกันเนาะ แต่ละที่นี่จะไม่เหมือนกันแต่สาวผู้ไทยเข้าไปตรงเนี้ยเอ่อก็จะเป็นที่นั่งแบบนี้จ้ะยาวๆเป็นที่นั่งแบบนี้เป็นที่นั่งรองรับ ประชาชนเข้าไป ณโบสถ์แห่งนี้ไปแล้วก็ต้องเงียบนะคะเสียงดังไม่ได้จะถ่ายรูปได้ถ่ายคลิปได้ถ่ายวิดีโอได้แต่เสียงดังไม่ได้จ้ะต้องเงียบที่สุดเมืองเนี่ยจ้ะสาวผู้ไทยจะให้ดูทุกอย่างประดับประดาข้างในเนาะไม่งั้นเขาจะทำประตูสองชั้นสามชั้นที่หนามากประตูใหญ่บานเบ้อเร่อเทอหนาด้วยล็อกอย่างดีเพราะว่าข้างในมันจะเป็นทองเหลืองตรงเนี้ยเขาจะประดับประดาเป็นทองเหลืองจ้ะส่วนเยอะจะเป็นทองเหลืองแล้วก็เป็นพวกแก้วเจรไนทั้งหลายของของมีค่าทั้งหลายเนาะของหายากเขาของโบราณของสวยงามไหม เขาก็เลยต้องรักษา กลัวขโมยกลัวอะไรเข้าไปถ้าเปิดตลอดนะมันดูแลยากนี่จ้ะยิ่งใจกลางเมืองงามงามเด้จ้ะเข้าไปนะสะอ่อนอีหลีเด้จ้ะผู้ไทยสะอ่อนสะอ่อนเด้งามมันเป็นโคมไฟเป็นโคมไฟทองเหลืองและมันสะท้อนกับแสงไฟเนาะมันก็เป็นอะไรที่ถ้าใครชอบอ่ะสาวผู้ไทยเป็นคนชอบนะเข้าไปในสถานที่แบบโบราณโบราณเก่าแก่แบบนี้ กลับมาคืนนั้นน่ะสิบอกสู่ฟังเด้อจ้ากลับมาคืนนั้นถ้าเราไปแบบนี้สาวผู้ไทยน่ะ กลับมาแล้วนอนฝันอีกแล้วจะฝันเข้าไปใน อ่าห้วงแห่งโบราณสมัยนั้นที่เหมือนอยู่ในโบสถ์โอ้ยนี่แหละจ้าเมื่ออยากเข้าไปแบบนี้แหละจ้า ถ้าเข้าไปแต่ก็ชอบนะเข้าไปแล้วจะเป็นจิตแบบนี้แล้วชอบนำไปฝันทุกทีทุกครั้งที่เราไปนะจ๊ะเขาก็จะมีตกแต่งเปียโนหลายตัวมากนู่นตรงนู้นตรงนู้นเขานั่งอยู่มีบุคคลอีกบุคคลหนึ่งผู้หญิงน่าจะเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายไม่รู้น่าจะเป็นผู้ชาย เขาดีดเปียโนอยู่ข้างบนนู่นจ้าดีดเปียโนดังกึกก้องทั่ว ทั่วโบสถ์เลยจ้าและเพราะมากเพราะจริงๆเดี๋ยวสาวผู้ไทยจะเปิดเสียงให้ฟังเนาะเดี๋ยวสาวผู้ไทยพากย์ก่อนเพราะมากมันจ้ะโคมไฟประดับประดาข้างๆเนี่ยจะเป็นทองเหลืองหมดเลยงามอีหลีจ้าณเมือง Varberg ตรงโบสถ์ตรงนี้ก็มีใจกลางเมืองมีที่เดียวละจ้าตั้งตะงานอยู่ในเดินจากสถานีรถไฟมาก็เจอเลยจ้ะงามจริงๆนี่จ้ะงามมากสาวผู้ไทยก็ไปยืนฟังนู่นเขานั่งอยู่ชั้นสองตรงนู่นจ้ะนั่งดีดเปียโน และมันเสียงแบบขลังอะเข้าไปทีไรเข้าไปโบสถ์โบสถ์แห่งนี้มันสูงไงมันใหญ่เข้าไปแล้วมันมีความรู้สึกว่าโอ้ยเสียงเปียโนช่างซาบซึ้งกินใจซะเหลือเกินสาวผู้ไทยยิ่งเป็นคนชอบเสียงเพลงในหัวใจอยู่แล้วเนาะโอ้ยเข้าไปนี่เพลินฟังเพลินไม่อยากออกไปเลยถ้าเข้าไปแล้วอะมันนิ่งสงบนี่ก็เปียโนอีกตัวหนึ่งนี่เขาก็เอาผ้าคลุมเปียโนไว้เพราะเขายังไม่ เพราะเขายังไม่ได้ใช้งานเนาะเขาก็คุมไว้แบบนี้แต่วันที่เราเข้าไปนะสะดวกสบายมันมีของสองคน <laughs> สองคนตายายแล้วก็มีเปียโนอีกที่หนึ่งตรงนี้จ้ะ เนี่ยเปียโนเปียโนเนี่ยเปียโนตรงนี้ก็เล่นได้จ้ะเปียโนเล็กนี่จ้ะสองสองที่สะสองที่เปียโนนู้นจ้ะนี่ โอ้นี่จ้ะ ก็คุมไว้เปียโนตัวใหญ่ตัวนี้ เปียโนตัวใหญ่ตัวนี้เขาก็คุมไว้จ้ะเพราะเขา ไม่ได้ใช้งาน นี่จ้ะอันนี้เปียโนที่เขาโชว์เปียโนยักษ์ เมโลดี้ยักษ์ของเปียโนโอ้ใหญ่เขาจะ ประดับประตกแต่ง เอาไว้ให้เราชมแบบนี้ส่วนเยอะมากส่วนเยอะเนาะถ้าไปโบสถ์จะเจอแบบนี้ซะส่วนเยอะสาวผู้ไทยเจอแต่แบบนี้จ้ะซะส่วนเยอะก็จะเป็นเงินเป็นพวกเงินเป็นพวกอย่างนี้จ้ะประติมากรรมรูป สลักของหน้าต่างนี่จ้ะเขาจะเป็นเรื่องเป็นราวแล้วก็เป็นสีต่างๆประดับประดาอันนี้ก็ อันนี้ก็เป็นสถานที่ของ อืมนั่นแหละจ้ะคริสเตียนก็น่าจะรู้เยซูอะไรประมาณนี้สาวผู้ไทยพุทธเนาะแต่ก็ไม่เป็นไรหรอกจ้ะแต่สาวผู้ไทยก็ชอบชอบเข้าไปเพราะว่ามันเป็นสถานที่สงบเงียบนิ่งจิตใจเข้าไปนี่มันเป็นอะไรขลัง ที่สุด สาวผู้ไทยชอบไอ้ตรงนี้ก็คงจะเป็นสถานที่ ทำ กิจกรรมบางอย่างเหมือน นั่นแหละสาวเป็นกิจกรรมบางอย่างของเขาในโบสถ์เนาะสาวผู้ไทยไม่เจาะลึกแล้วค่ะเพราะสาวผู้ไทยก็ไม่ได้รู้ละเอียดมากมายเนาะ เออแต่รู้แต่ว่าข้างในมันสวยแบบนี้เองจ้าเนาะอ่ะฟังไปพร้อมๆกันเลยจ้าเดี๋ยวสาวผู้ไทยจะให้ชมนี่จ้านี่คริสตัลเป็นคริสตัลโคมไฟแล้วก็ทองเหลืองอระอร่ามเข้าไปนี่เป็นอะไรที่ จิตใจแบบ เป็นฮึกฮึกฮึกเป็นยังไงไม่รู้เป็นฮึบฮึบนะแม่จ้ะแล้วก็เสียงดนตรีก็กึกก้องโอเคปะฟังไปพร้อมๆกันก่อนที่จะจบคลิปเนาะค่ะ
เปียโนไปพร้อมๆกันเนาะ เพราะนะสาวผู้ไทยชอบค่ะ เพราะว่าเราชอบเสียงเพลง <laughs> อยู่ในใจนะโคมไฟต่างๆก็จะเป็นสี เงินสีทอง สีทองเหลือง เขาเรียกทองเหลือง โอ้ย ขอบคุณค่ะ อันนี้ก็ห้องน้ำนะคะ บันไดขึ้นชั้นสอง โอเค ตาสุมิกะ ขอบคุณมากค่ะ นี่ครั้งที่สองเราได้มาเยือนข้างใน เดี๋ยวให้ดูข้างนอก เปิดประตูออกสองชั้นด้วยนะประตู สองชั้นสามชั้น ประตูหนึ่งชั้น อันนี้ประตูสองชั้นนี่นะ ออกข้างนอกแล้วสาวผู้ไทยจะให้ดูข้างนอก ออกมาแล้วสวย แตกต่าง <laughs> เดี๋ยวสาวผู้ไทยให้ดูนะ โบสถ์ตรงนี้ใหญ่หรือไม่ใหญ่ หันให้ดูแวบ ดูซิประตูเข้าใหญ่หรือไม่ใหญ่คะ ประตูสองชั้น อันนี้ก็ข้างบน สูงมาก สุดยอด อันนี้คือโบสถ์ หือ นี่เดินออกมาข้างนอก ก็จะมี อันนี้ตรงใจกลางเมืองนะคะเนี่ย โบสถ์ตรงนี้มันเป็นโบสถ์ใจกลางเมือง นี่ แล้วก็ข้างๆโบสถ์ก็จะมีตึก ที่ทำงาน ตึกแบบนี้จ้ะ แบบนี้มันก็จะขึ้นแบบนี้ ก็โบสถ์น่ะ ส่วนเยอะจะเป็นหอนาฬิกา ข้างบนจะเป็นนาฬิกาบอกเวลา ประดับประดาข้างบน เดินให้ถึงสุด หยุดอยู่ตรงข้างบน <laughs> ส่วนเยอะ สวย อันนี้ตึกลานม่านช่อง ในเมืองของเมืองนี้นะคะ ก็จะเป็นประมาณนี้ สวยนะ อืม อันนี้รูปปั้น เป็นรูปปั้น ไปไหนคะ สวัสดีค่ะ คุณจะไปไหน สวย <laughs> แบกเต็มทั้งน้ำทั้งกระป๋อง <laughs> แป๊บหนึ่งนะ สาวไทยใส่หมวกกันค่ะ แป๊บหนึ่งนะคะ โอเค ใส่หมวก นี่ ดอกมงดอกไม้ก็กำลังจะร่วงหล่นหมดแล้วจ้ะ อันนี้ร้านอาหารอาหารทำไมปิดเนี่ย แฮมเบอร์เกอร์เบอร์เกอร์ โอ้ย ช่วงนี้คนก็ยังทำงานกันอยู่ค่ะ วันเสาร์บางคนก็ทำงาน บางคนก็หยุดเหมือนกัน อันนี้เดิน เดินในต่างๆ เดี๋ยวหันกล้องดีกว่า แป๊บ